ยาเสริมธาตุเหล็กของโรงพยาบาลเด็ก1ขวบกินตอนไหนคะกินกี่ซีซี เธอยี่ห้ออะไรอีกละบัดเนี่ยธาตุเหล็กมีหลายยี่ห้อ ธาตุเหล็กมีหลายยี่ห้อคุณแม่ขาแล้วแต่ว่าคุณแม่ได้เป็นยี่ห้อไหนมา แม่โบไม่ทราบว่าแม่ได้ยี่ห้ออะไรแต่แม่โบขออนุญาตหยิบยกเป็นยี่ห้อนี้เพราะว่าที่ทำงานแม่โบมียี่ห้อนี้ยูโรเฟอร์ตัวนี้เด็กที่อายุ6เดือนจนถึง2ปีกิน 1.5 ซีซีอาทิตย์ละ1ครั้งอันนี้คือโดสของการที่กินเพื่อป้องกันนะกินเพื่อแบบส่งเสริมไม่ให้เขาซีดอะนะคะเนาะ6เดือนจนถึง2ปี 1.5 ซีซีอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าเกินกว่า2ปีขึ้นไปจนถึง5ปีกิน 2.5 ซีซีอาทิตย์ละครั้งค่ะคุณแม่คะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ได้ยี่ห้ออื่นเธอยา หลายยี่ห้อมากค่ะที่ราคาแล้วก็เนี่ยประกอบของมันก็หลากหลายกันดังนั้นคุณแม่ต้องไปถามจากทางโรงพยาบาลนั้นว่ากินเท่าไหร่เอ่ยแบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคไหมคะ